สวัสดีครับวันนี้ครับ ผมจะมาแปลงเพศมะละกอนะครับ ต้นนี้ มันไม่มีผลนะครับ เดี๋ยวผมจะแปลงเพศมันนะครับ ดูนะครับวิธีทำ นี่ครับ เราเลาะเลาะออกเลยครับเนี่ย ทำให้มันเป็น สักห้าแฉกหกแฉกนะครับ นะครับ วิธีแปลงเพศมะละกอนะครับ วิธีนี้ ใช้ได้ผลนะครับดูครับนี่มันไม่มีไม่ไม่มีดอกต้น อย่างนั้นครับ เราล้มลงเลยครับเนี่ย นี่นี่ นี่ครับ นี่ข้างล่างพี่ นี่ครับอย่างนั้นเราก็โน้มมานะครับ พอดีมันมีต้นตัวนี้อยู่ครับมันไม่ต้องตอก หลักนะครับนี่ครับ ผมมัดเลยนะครับ แน่นเลยครับ วิธี นี่ครับ รอผลอีก สี่สิบห้าวันหรือหนึ่งเดือนนะครับดูเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดู อี พี สองนะครับ สำหรับวันนี้